คุยกับพี่อาทิตย์จันทร์สว่างอยู่กับพวกเราครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่คันทิตค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณมนต์แล้วก็สวัสดีคุณแสบแล้วก็สวัสดีแฟนๆทันหุ้นครับ
ครับเมื่อวาน
ค่ะ
ต้องกราบขออภัยด้วยครับติดขัดทางด้านเทคนิคนิดนึงครับ
ได้ครับได้ครับ
ค่ะ
จริงๆเข้ามานั่งฟังคุณแสบนานแล้วนะแต่คุณแสบไม่เห็นผมนะ
ค่ะ
<laughs> ผมเนี่ย
ผมเข้ามาตั้งแต่
เห็นพี่อาทิตย์ตลอดนะ
10 โมงแล้วนะ
อืม ค่ะ
สงสัยคนละช่องทาง
อ้าว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรวันนี้ขอบพระคุณมากๆที่พี่อาทิตย์พยายามแก้ไขจนสามารถเข้ามาเจอกันได้ณขณะ
ค่ะ
โอเคครับผม
นี้นะครับดูภาพของตลาดหน่อยพี่อาทิตย์เมื่อวานวิ่งมาแรงเลยนะหลายคนบอกว่าแล้ววันนี้ฉันลุยได้หรือเปล่าล่ะนะครับก็ถอยลงมาหน่อยแล้วณขณะนี้ครับพี่อาทิตย์ครับ
อืม ครับผมคือจริงๆเนี่ยนะครับวันนี้เองเนี่ยผมในส่วนตัวผมเองผมยังมองโมเมนตัมเป็นบวกนะ
ค่ะ
ครับผมยังมองว่า SET Index ยังมีโอกาสที่จะขึ้นต่อได้อีกจากเมื่อวานถึงแม้ว่าจะบวกมา30จุดแล้ว นะครับคือแรงส่งตรงนี้ผมคิดว่ามันน่าจะยังไปได้อีก
อืม
แต่ upside อ่ะมันจะเริ่มจำกัดคือมันจะไม่ได้แรงเหมือนเมื่อวานเมื่อวานบวก29จุดใช่ไหมฮะ
ค่ะ
วันนี้ผมคิดว่าน่าจะขึ้นไปชนเนี่ยนะครับตรงนี้สไลด์มันขึ้นถูกไหมฮะ
ครับแชร์ได้เลยครับพี่ แชร์ใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ
แชร์ โอแชร์ใหม่เนาะ
ใช่ครับ
นะครับแป๊บหนึ่งนะฮะนักทุน
แชร์ใหม่นะครับแต่ไม่มีไซยาไนด์นะฮะ
<laughs>
คนละแชร์กันนะฮะไปฮะเชิญฮะขึ้นมาแล้วครับพี่อาทิตย์ครับเชิญฮะ
โอเค โอเคนะครับทีเนี้ยนะครับเรามองว่ามันจะขึ้นไปเนี่ยนะครับคุณ
เอ๊ะพี่อาทิตย์มันเป็นเหมือนกับหน้าจอ Windows อ่ะผมว่าพี่
มันเป็นแบบไม่ขึ้นนะคะ
duplicate หน้าจอแน่ๆเลย
นั่นน่ะดิ
อาจจะ
มาแชร์ใหม่แชร์ใหม่
แชร์ได้ไหม
นะครับ
แชร์ได้ไหม
เป็นไหม
มาแล้วครับเชิญครับ
เป็นหน้าเซตแล้วนะฮะ
ครับครับหน้าเสร็จแล้วครับเชิญครับ
โอเคนะครับตัว index เนี่ยนะครับเรามองแนวต้านเนี่ยอยู่ที่1570นะครับ1570ก็คือ low เดิมของรอบก่อนนะครับตรงเนี้ยเรามองว่ามันน่าจะขึ้นไป test ตรงนี้แหละนะครับอันดับต้นๆก่อนเลยนะครับ ก็คือเป็นตรงเนี้ยนะครับ1570นะครับเป็นแนวต้านที่ index น่าจะขึ้นไปนี่คือมุมมองเดิมที่เรา call นักลงทุนตั้งแต่เช้านะฮะ ด้วยโมเมนตัมหรือว่าแรงส่งของ fund flow ต่างชาติที่ไหลเข้ามาเมื่อวานเนี่ย นะครับ 4,000 กว่าล้านเนี่ยผมคิดว่าแรงซื้อตรงนั้นเนี่ยมันยังไม่หมด นะครับพูดง่ายๆคือส่งคำสั่งซื้อเข้ามาเนี่ยมันยัง match ไม่หมดอ่ะพูดง่ายๆนะครับมันก็ยังมีหลงเหลือมาในวันนี้อีกบางส่วน นะครับที่จะซื้อไปเนี่ยแต่มันก็มีข้อสังเกตอยู่อย่างหนึ่งครับคุณแสบครับก็คือฝรั่งที่ซื้อเนี่ยปรากฏว่าเขาไม่ได้ซื้อแบบหลายๆกระจายหลายๆโบกนะ ซื้อแค่โบกเดียว
ครับ
นะซื้อโบกเดียวเลยคือซื้อมาแบบ 5,000 กว่าล้านเลยนะคือ CLSA
ไปมั่นใจอะไรใครเนี่ยฮะ
มันก็เลยทำให้แบบ
<laughs> คือแบบ ซื้อโหดเหมือนกันนะ USA เนี่ยครับ
นะครับมันซื้ออีกแค่โบกเดียวไงคือถ้าเป็นฝรั่งจะเข้ามาแบบโมเมนตัมเข้ามาจริงๆมันควรจะกระจายหลายๆโบกถูกไหมฮะตามหลักความเป็นจริงอ่ะ
น่า
แต่นี้มันไปซื้อที่โบกเดียวเนี่ยเราก็เลยแบบ aware ไว้เหมือนกันนะครับก็คือยังไม่ได้มั่นใจแบบ 100% ว่ารอบนี้ฝรั่งจะเข้าจริง นะฮะยังไม่ได้มั่นใจ
ครับ
100% นะครับก็คือขอดูอีกสักวันหนึ่งก่อนนะครับว่าวันนี้นะครับโมเมนตัมของการไหลเข้าของ fund flow ต่างชาติเนี่ยมันจะเข้ามาแบบต่อเนื่องหรือไม่ หรือเข้ามาแค่วันเดียวแล้วหายนะครับ
อืม
ถ้าเป็นไปได้อยากให้กระจายซื้อหลายๆโบกโอเคหัวแดงอ่ะถูกต้องละ นะคือ CL เนี่ยหัวแดงละอันนี้โอเคว่าเป็นฝรั่งจริงแต่อยากกระจายให้หลายๆโบกหน่อยมันจะได้ confirm ว่าวิวฝรั่งเนี่ยนะครับมองบวกกับบ้านเราจริงๆนะครับแต่ถ้ามาโบกเดียวเนี่ยผมก็แบบ
อืม
ยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะครับนี่คือมุมมองของ SET Index นะครับทีนี้ โอเคล่ะเปิดมาเนี่ยมันไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราคิดคือมันไม่ได้ไล่ขึ้นไปชน1570แล้วค่อยลงปรากฏว่ามันเปิดแล้วลงเลยนะครับกรณีแบบนี้เนี่ยผมว่ายังไม่ได้เสียหายนะครับยังไม่ได้เสียหายนะครับการที่เปิดแล้วลงเลยแบบนี้เป็นเพราะว่า SET Index เนี่ยมันขึ้นมาแรงเมื่อวานนี้แล้วถ้าเราดู volume เนี่ยนะครับดู volume เนี่ยมันค่อนข้างน้อย ก็คือมันไม่ support คือดัชนีขึ้น30จุดแต่ volume การซื้อขายแค่ 50,000 ล้านบาท มันก็สะท้อนให้เห็นว่าฐานของการปรับขึ้นตรงนี้ นะครับมันยังไม่แน่น
อ๋อครับ
อืม
มันยังไม่แน่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องลงมาเพื่อสร้างฐาน นะครับเพื่อพักฐานก่อนนะครับทีนี้ถามว่าลงมาแบบนี้ จุดตรงไหนที่จะเป็นอันตรายนะครับคุณลงมาได้นะแต่ว่าคุณห้ามหลุด เส้นค่าเฉลี่ย10วัน คือ1550
ครับ
นะครับขึ้นไปแรงๆเสร็จนะครับพักลงมาได้นะครับแต่ห้ามหลุด1550ถ้าไม่หลุด1550หรือว่ายืน1550ได้เนี่ยผมว่าโซนตรง1550ตรงนี้ก็จะเป็นโซนสำหรับคนที่ตกรถ รอบนี้
อืม
คนที่ตกรถรอบนี้นะครับก็เป็นโอกาสในการทยอยเล่นรอบได้นะครับสำหรับ
ครับ อืม
SET Index นะครับก็คือมองแนวต้านนะครับ1570แนวรับ1550ครับ
ครับผมทีนี้ผมขออนุญาตพี่อาทิตย์อย่างนี้ฮะผมอยากเจาะนิดนึงแหมจะเวลาจะทันไหมเนี่ยไม่ทันมั้งนะฮะ
ครับ ทันนะ
ไม่ผมอยากเจาะนิดนึงถึงแนวโน้มของค่าเงินดอลลาร์นะครับเดี๋ยวเขาจะมีการประกาศตัวของ ตัวเลข CPI ถูกไหมแล้วก็จะมีเรื่องของความกังวลของเขาณขณะนี้เนี่ย
ครับ
ค่ะ
นะครับเกี่ยวเรื่องของ
อืม
เพดานหนี้ของเขามันจะส่งผลให้สถานการณ์ของค่าเงินเป็นอย่างไรแล้วก็โอกาสในการที่ต่างชาติจะ กลับมาในฝั่งของหุ้นไทยมีมากน้อยแค่ไหนครับพี่อาทิตย์ครับ
โอเคถ้าในมุมของ Dollar Index เนี่ยนะครับถ้าเราฟันธงในเรื่องของตัวการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยคือถ้าเราคิดว่าเขาจะไม่ขึ้นอัตราดอกเบี้ยแล้วเนี่ยนะครับในมุมของ Dollar Index เนี่ยมันน่าจะอ่อนค่าลง
อืม
นะมันน่าจะอ่อนค่าลงคือภาพเนี่ยมันจะกลับไปซ้ำกับเมื่อเดือนมกราที่ในช่วงนั้นถ้าจำกันได้ก็คือเราคาดหวังว่าเฟดเนี่ยจะหยุดขึ้นดอกเบี้ยถูกไหมฮะตอนนั้นเนี่ยแล้ว flow เนี่ยมันไหลเข้ามาในภูมิภาคบ้านเราถูกไหมฮะที่ทำให้หุ้นบ้านเราขึ้นในช่วงต้นเดือน ต้นปีอ่ะ
ครับครับ
ค่ะ
ครับคือภาพมันจะเป็นภาพแบบนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นรอบนี้
ใช่ครับ อืม
นะครับเรามองแล้วว่าเฟดเนี่ยไม่น่าจะขึ้นดอกเบี้ยต่อแล้ว คือน่าจะหยุดขึ้นดอกเบี้ยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอีกตัว dollar index เนี่ยมันก็จะค่อยๆอ่อนค่าลง นะครับแล้วมันก็มีโอกาสสูงว่า flow ตรงนั้นเนี่ยมันจะมาที่บ้านเราด้วยส่วนตัว debt ceiling เนี่ยนะครับแน่นอนแหละมันยังเหลือเวลาอีกประมาณสัก ประมาณ20กว่าวันในการเจรจานะครับ ในท้ายที่สุดแล้วผมว่าเขาเจรจากันได้นะ เขาเจรจากันได้นะครับแต่ว่ากว่าจะเจรจากันได้เนี่ยต้องใช้เวลาต่อสู้กันสักนิดหนึ่งนะครับต้องออกแรงกันเยอะนะครับมันก็อาจจะกลายเป็น
อืม
noise ที่เข้ามากดดันบรรยากาศการลงทุนในช่วงนี้อยู่นะครับแต่สุดท้ายเชื่อว่าจบดี
ครับ
นะครับอาจจะกินเวลาไปสักนิดนึงนะครับแต่คิดว่าสุดท้ายแล้วจบลงได้นะครับในเรื่องของเพดานหนี้สหรัฐอเมริกา
อ่ะ ครับผม
นะครับ
ค่ะ
โอเคเพราะฉะนั้น
คือมุมมองก็ยังมองว่าดอลลาร์น่าจะค่อยๆอ่อนแล้วทำให้ flow เนี่ยมีโอกาสมาบ้านเราได้เหมือนกันครับ
โอเคเพราะฉะนั้นในกลยุทธ์ที่พี่อาทิตย์บอกไปนั่นก็คือทยอยสะสมเมื่ออ่อนตัวในระดับประมาณสัก 1,550 จุดนะครับทีนี้มาดูหุ้นที่น่าสนใจครับพี่อาทิตย์ครับ
ครับ หุ้นที่น่าสนใจเนี่ยตัวแรกผมเลือกตัว KBank มานะครับตัวแรกเลือก KBank มาเหตุผลเพราะว่าในเชิงเทคนิคก็ได้นะครับในเชิงเทคนิคก็คือโลตรงนี้ กับโลตรงนี้นะครับ ในเชิงของราคานะฮะราคาหุ้นเนี่ยโลตรงนี้มันต่ำกว่าโลรอบก่อนถูกไหมฮะแต่ว่าในเชิงของ indicator เนี่ยนะครับจะเห็นว่า indicator เนี่ยนะครับ มันขึ้นนะมันทิศทางมันขึ้นก็คือมันเกิดสัญญาณ divergence ในเชิงเทคนิคนะ ในเชิงเทคนิคนี่คือ divergence 2เนี่ยคือ KBank เนี่ยนะครับ ค่อนข้าง underperform จากกลุ่มมากๆในปีนี้ นะครับ BBL เนี่ยบวก
อืม
9% KTB บวก 5% SCB ลบแค่1แต่ KBank เนี่ยลบ 12% ในปีนี้ นะครับทั้งที่ได้ประโยชน์จากดอกเบี้ยขึ้นเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะเล่นหุ้นช่วงนี้ในช่วงที่มันขึ้นแรงๆเนี่ยนะครับกลยุทธ์คือยังไงแทนที่เราจะไล่หุ้นที่เป็นตัว
อืม
lead ตลาดเมื่อวานนี้เราไม่เอานะครับเรามาหาหุ้นที่ underperform เพื่อนอยู่หรือว่า laggard จากเพื่อน นะครับในการเก็งกำไรเราก็เลยเลือกตัว KBank เนี่ยมาเป็น top pick ในวันนี้
อืม
อืม
นะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เวลาที่ flow ฝรั่งเข้านะครับลองสังเกตดูนะครับตัวเลือกแรกๆที่เขาจะซื้อคือ KBank
อืม
นะครับเพราะอะไรเพราะว่า
ครับ
BBL SCB เองก็ดีมักจะมีปัญหาในเรื่องของ foreign limit ถูกไหมฮะแต่
อ่าเพดานของเขา
KBank เนี่ยค่อนข้างเปิดกว้าง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่แปลกที่ทุกครั้งเวลา flow เข้าเนี่ย KBank จะเป็นเป้าหมายแรกๆของกลุ่มธนาคาร
ครับครับ
การที่ฝรั่งซื้อนะครับอันนี้ก็เป็น2เหตุผลนะครับที่มองว่า KBank เนี่ยน่าสนใจนะครับทีนี้โอเคมันขึ้นมาแล้วนะครับถามว่าแนวต้านอยู่ตรงไหนเนี่ยผมก็มองไว้ที่แถว135
ครับ
เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น
เห็นอยู่ครับเห็นอยู่ครับ
เห็นค่ะ
ตรงแนวต้าน135 บาทผมว่ายังมีโอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบได้สำหรับตัว KBank นะครับคือช่วงสั้นๆเนี่ยเขาก็คงขึ้นมาปิดแก็ปตรงนี้ก่อน
อืม
มาปิดแก็ปนะครับที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเข้าใจว่าน่าจะเป็นในเรื่องของ XD นะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับแนวรับถ้ายังไม่มีรับตรงไหนนะครับโอเคมันขึ้นมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแนวรับเนี่ยนะครับก็อาจจะแถวบริเวณสัก131นะครับเป็นโซนในการตั้งรับแล้วก็แนวต้าน135ครับ
อืมครับผมอ่ะ
นี่คือตัวแรกนะครับ
KBank ตัวแรกนะครับอีกตัวหนึ่งครับ
อีกตัวที่2เนี่ยคือตัว GPSC นะครับก็คือผลประกอบการออกมาดีเกินคาด นะครับก็น่าจะทำให้นักลงทุนเนี่ยคลายกังวลได้ว่าเฮ้ยก่อนหน้านี้มีความวิตกกังวลว่าเอ๊ะนะครับค่า
อืม
FT มันขึ้นก็จริงนะครับแต่ว่า ต้นทุนต่างๆมันก็ยังอยู่ในระดับสูงเนี่ยนะครับเขาจะกลับมามีกำไรได้จริงๆจังๆได้หรือไม่นะครับคนก็เลยวิตกกังวลในกลุ่มโรงไฟฟ้าที่เป็น SPP แต่พอผลประกอบการเนี่ยมันออกมาการันตีแล้วว่าโรงไฟฟ้าที่เป็น SPP นะครับมันมีกำไรที่ดีขึ้นอย่างชัดเจนตรงนี้ผมมองว่าน่าจะเป็น sentiment บวกให้กับกลุ่มโรงไฟฟ้าได้นะครับถึงแม้ว่าค่า FT นะครับรอบถัดไปเนี่ยจะมีการปรับตัวลงแต่การลดลงของต้นทุนพลังงานเนี่ยมันลดลงในสัดส่วนที่มากกว่า นะครับก็น่าจะทำให้กำไรสุทธิของ GPSC ในไตรมาสที่2เนี่ยยังโตต่อได้ นะครับวันนี้อาจจะมีการปรับตัวลดลงมาอาจจะมองในเรื่องของราคาน้ำมันที่มันดีดกลับขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะเป็นตัวกดดันในเรื่องของ ต้นทุนนะครับแต่ผมมองว่าเป็นโอกาสในการเข้าซื้อสะสมนะครับก็ให้แนวรับอยู่ที่65 บาท
อืมครับผม
ค่ะ
นะครับสำหรับ GPSC นะครับ65 บาทก็คือบริเวณตรงนี้นะครับแล้วก็แนวต้านเนี่ยผมว่ายังมีลุ้นที่จะขึ้นไปแถวๆสัก68 บาทเส้นค่าเฉลี่ย200 วันตรงนี้ได้อยู่นะครับสำหรับตัว
อืม
GPSC ครับผม
ค่ะ
ครับผมเอาล่ะครับวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับพี่อาทิตย์ครับ
ครับผมครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับสองตัวใหญ่